สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง FERNNY Enjoy นะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในแอป Ibis Paint กันนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งใช้แอปนี้ควรดูให้จบนะจ๊ะ ก็คือแอป Ibis Paint เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะคะ มีแบบเสียเงินและแบบใช้ฟรีนะคะ ก็คือแบบใช้ฟรีเนี่ยจะเป็นโลโก้สีน้ำเงิน ส่วนแบบเสียเงินเนี่ยจะเป็นโลโก้สีดำนะคะ แตกต่างกันยังไงก็คือแบบเสียเงินนะคะ เขาแค่ปลดล็อกบัตรให้เรานะคะ บัตรที่ใช้ในการวาดรูปนั่นเองนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ทุกคนก็คือเข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉันเลย นี่นะคะ ขออวดผลงานของเฟิร์นสักนิดนึง นี่ที่เฟิร์นแต่งทั้งหมดเลยนะคะ จากฝีมือแบบอ่อนดอยมาก ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ ฝึกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยถึงแม้ฟอนต์จะคนละสีกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นโทนเดียวกันเนาะ คนที่ขายของใน ไอ จี นะคะ เฟิร์นแนะนำเลยว่าให้คุมโทนร้าน เพราะว่าการคุมโทนเนี่ยสำคัญมากๆ คนที่กดเข้ามาดูนะคะ เขาก็จะแบบว่าอุ๊ยร้านนี้แม่งคุมโทนสวยว่ะอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมรูปเฟิร์นก็เป็นโทนเดียวกับป้ายนะคะ เห็นไหม เรามาเลือกหน้ากระดาษกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็เข้าไปที่รูปบวก ติ๊กไปเลยแล้วเราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหน แต่ว่าส่วนมากแล้วเขาจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งกันนะคะ พวกแม่ค้าออนไลน์ที่เขาแต่งป้ายกันก็จะใช้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก่อนที่จะไปวาดรูปหรือว่าแต่งรูปนะคะ ทุกคน เราต้องเพิ่ม layer กันก่อน ไปที่รูปกระดาษซ้อนกันตรงนี้เลยนะคะ ติ๊กไปเลย ถ้าจะเพิ่ม layer ต้องกดรูปบวกตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะเพิ่ม layer ให้แล้ว แต่ถ้าเราไม่เพิ่ม layer จะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอลบก่อน อ่ะ สมมติเรามีแค่ layer เดียวนะคะ แล้วเราเพิ่มรูปภาพลงไป อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโดนแบน ต้องเอารูปแบบดีๆนะคะ อ่ะ รูปนี้แล้วกันนะคะ เราได้รูปมาแล้ว กดติ๊กถูกไปเลย นี่เรามีแค่ layer เดียวใช่ไหม แล้วเราก็จะวาดรูปทับลงไปในรูปภาพนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เราวาดรูปลงไปแล้ว อ่ะ สมมติวาดรูปนะคะ แล้วเราต้องการจะลบตัวที่เราเขียนไปใช่ไหม อ่ะ พอลบนะคะ มันจะลบทั้งรูปภาพเลย เพราะว่าเรามีแค่ layer เดียวนะคะ คือถ้าเราไม่เพิ่ม layer มันก็จะเกิดปัญหานี้ แต่ถ้าเราเพิ่ม layer อ่ะ เพิ่ม layer ไปก่อน ลบอันแรกนะคะ แล้วเราเพิ่มรูปภาพลงไป ประมาณนี้ มี layer และรูปภาพจะอยู่ layer ล่างนะคะ ส่วนตัวที่เราจะวาดเนี่ย แปรงนะคะ เราก็จะไปอยู่ layer ที่สอง เรามาวาดรูปกันเลย อ่า วาด อ่า เป็นไง นี่นะคะ ถ้าเราต้องการจะลบ กดรูปยางลบ แล้วก็ลบ เห็นไหม มันก็จะลบแค่ตัวที่เราวาดนะคะ แต่มันไม่ลบรูป เพราะว่าเราแยก layer กันไว้แล้วเนาะ เครื่องมือต่อไปที่จะมาแนะนำนะคะ ก็ยังอยู่ที่ layer เหมือนเดิมเลย นี่นะคะ อันแรกก็จะเป็นเพิ่ม layer ใช่ไหม ส่วนอันที่สองก็จะเป็นการ Copy หรือการคัดลอกนั่นเองนะคะ อ่า ตัวอย่าง หัวใจอีกแล้วเมื่อกี้ก็ love นะคะ นี่ถ้าเราจะ Copy นะคะ เราก็ไปอันที่สองเลยรูปบวกแล้วก็เป็นรูปกระดาษแบบนี้นะคะ ติ๊กเข้าไปแล้วก็เลือกคำว่าคัดลอก layer มันก็จะ Copy มาให้เรานะคะทุกคนนี่เป็นสองอันแบบนี้เลยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ เป็นฝาแฝดกัน ประมาณนี้นะคะ อันที่สอง ส่วนรูปกล้องนี่ก็คือ เพิ่มรูปภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปอันที่สี่ อ่า ทุกคนก็คงจะรู้ดีนะคะว่ามันคือการกลับซ้ายกลับขวานั่นเองจ้า ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกลับบนกลับล่าง มาดูเครื่องมือทางด้านขวามือกันบ้างนะคะทุกคนนี่เลยนะ ก็เครื่องมือแรกนะคะ จะเป็นการเคลียร์ layer อ่ะเดี๋ยวเฟิร์นทำให้ดูนะคะ สมมติว่าเฟิร์นวาดรูปไปใช่ไหมนี่นะคะ วาดรูปไปแล้วทีนี้เฟิร์นอยากลบให้หมดเลยทั้งรูป เฟิร์นก็สามารถคลิกที่เคลียร์ layer ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยางลบแล้วก็ลบทีละตัวเนาะ อันนี้คือง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นการสลับสี layer นั่นเอง นี่อย่างเช่นเฟิร์นวาดรูปไปเป็นสีชมพูใช่ไหม พอเรากดสลับสีนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลย มาต่อเครื่องมือที่สามนะคะ ก็จะเป็นการย้าย layer นี่นะคะ มันก็สามารถย้ายทั่วกระดาษได้เลยนะคะ ย่อขยายได้หมด แล้วก็ขอแนะนำเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เลย เอ่อ รูปแบบมุมมองนะคะ ทุกคนนี่กดเข้าไปแล้วก็สามารถยืดขยายได้ด้วยนะคะ ตามใจชอบเลย แล้วก็อันที่สามนะคะ จะเป็นรูปแบบการไล่แสงและเงา นี่กดไปปุ๊บ อ้าว กดไปปุ๊บนะคะ แล้วก็สามารถยืดขยายได้ แต่อันนี้มันจะแบบยืดได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ เครื่องมือต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับตรงนี้เลย ก็คือการสลับซ้ายสลับขวานั่นเอง แล้วก็บนและล่างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมเข้าด้วยกัน ก็คือการรวม layer นั่นเอง อ่ะ เช่นนะคะ สมมติว่าเฟิร์นวาดรูปหัวใจใน layer ที่สาม แล้วก็เฟิร์นวาดรูป วิงวิงนะคะ ใน layer ที่สอง แล้วทีนี้เราอยากให้มันอยู่รวมกันนะคะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้นะคะ รวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะรวมเข้า layer ให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายมันได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่รวม layer อ่า จะเป็นยังไงนะคะ นี่ เราจะเคลื่อนย้ายได้แค่อันเดียวนะคะทุกคน เครื่องมือสุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นรูปถังขยะแบบนี้เลย มันก็แค่ลบ layer ให้เราแบบนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเราไม่ต้องการ layer ไหนเราก็แค่ลบไปเลย มาดูเครื่องมือทางซ้ายมือกันบ้างนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ เฟิร์นจะแนะนำเครื่องมือที่ใช้เป็นประจำนะคะทุกคน เพราะว่าบางเครื่องมือเนี่ยเฟิร์นไม่เคยใช้เลย จะแนะนำเท่าที่รู้เนาะ เครื่องมือแรกนะคะทุกคนนี่เลยเปลี่ยนรูปร่างก็เหมือนอันที่อยู่ใน layer เลยนะคะ มันจะเคลื่อนย้ายให้เราแบบนี้เลย เออ นะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็เครื่องมือที่สองนะคะ จะเป็นคทาวิเศษเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาให้ดูนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเฟิร์นต้องการจะเปลี่ยนสีตัวสอเสือเนี้ย เฟิร์นก็คลิกที่คทาวิเศษได้เลยนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่สอเสือ มันก็จะเหมือนแบบตัดขอบให้เรานะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้เลยอ่ะ เฟิร์นจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ เราก็ จิ้มลงไปแค่นี้ การเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ ก็ทำได้อีกวิธีหนึ่งก็คือนี่เลยนะคะ เข้าไปที่ layer ที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็มาตรงคำว่า Alpha Lock ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเฟิร์นแบบเออวาดรูปคำว่าสวัสดีลงไปใช่ไหม แล้วก็เฟิร์นอยากเปลี่ยนสีนะคะ เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย มันก็จะล็อกแค่ layer นี้นะคะ แล้วก็ทำอะไรได้แค่กับตัวหนังสือที่อยู่ใน layer นี้อย่างเดียวนะคะ นี่อย่างเช่นเฟิร์นจะ เอ่อระบายสีนะคะ คำว่าสวัสดีเป็นสีชมพู นี่นะคะ แล้วก็ระบายไปได้เลยเห็นไหม มันก็จะระบายไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่กดคำว่า Alpha Lock มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะไม่อยู่ในคำว่าสวัสดีให้เรา ต่อไปเครื่องมือที่สามนะคะ ที่ชื่อว่า Lasso นี่เลยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่ใช้ตัดรูปภาพนะคะ หรือว่าตัดคำที่เราต้องการจะเคลื่อนย้ายนะคะ เช่นคำว่าสวัสดีเนี่ย เฟิร์นอยากจะให้สอเสือนะคะ ออกมาข้างนอกอ่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดเลย อย่าให้โดนวอแหวนกับไม้หันอากาศนะคะ นี่พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตรงนี้เลย ไอ้ตรงสี่ทิศตรงนี้นะคะ ที่มันจะเคลื่อนย้ายเนี่ย เราก็เคลื่อนย้ายไปได้เลยนะคะ ย่อขยายได้ด้วยนี่นะคะ มาดูเครื่องมือที่สี่กันบ้างนะคะทุกคนนี่เลยนะคะคำว่าฟิลเตอร์คลิกเข้าไปก็จะมีแถบเครื่องมือขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่เฟิร์นใช้เป็นประจำก็คือนี่เลยนะคะ เส้นขอบแล้วก็แสงเงา เส้นขอบเป็นยังไง พอคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ปรับความหนาของเส้นขอบได้ ลบรอยหยักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยเนาะนี่ อ่าอย่าลืมติ๊กถูกนะคะ พอเสร็จแล้ว แล้วก็คำว่าแสงเงาจะเป็นยังไงแบบนี้เลยนะคะ แสงเงา รัศมีก็คือความฟุ้งของแสงเงานั่นเองนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้เนาะ องศาเคลื่อนย้ายได้เลยนะคะ อยากเอาองศาไหน แล้วก็ระยะห่าง แบบนี้นะคะ เอาห่างนิดเดียวก็พอแล้ว นี่ห่างนิดเดียวก็พอ มันจะดูมีมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องมือที่ห้านะคะทุกคนก็เป็นเครื่องมือแปรงสีนั่นเองไว้สำหรับแบบวาดรูปนะคะ นี่เลย แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนบัตรก็แค่มาคลิกตรงนี้ นี่มีหลายบัตรให้เลือกมากๆ โห เยอะมากเลยนะคะ ที่เฟิร์นใช้เป็นประจำก็จะเป็นปากกา marker แบบแข็งเนาะ แล้วถ้าเราอยากจะปลดล็อกที่มันล็อกไว้นะคะ ก็คลิกที่รูปกุญแจแล้วก็ดูโฆษณานะคะ มันก็จะให้ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยวันหนึ่งเลยนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะแบบว่าปรับบัตรให้มันแบบเล็กลงมานะคะ ก็แค่เลื่อนตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เฟิร์นจะเลื่อนให้ดูนี่นะคะ มันก็จะเล็กลงแล้ว แล้วตรงนี้นะคะ เหมือนแบบว่ามันจะทำให้โปร่งใสหรือเปล่า นี่ ประมาณนี้นะคะ เส้นมันก็จะโปร่งใสแบบนี้เลย เครื่องมือต่อไปนะคะ เป็นเครื่องมือที่เบสิกมากๆ ใครๆก็รู้จักนะคะ ก็คือยางลบนั่นเองนะคะ เราสามารถปรับได้ด้วยนะคะ ทุกคน จะให้มันเล็ก จะให้มันใหญ่ก็ได้หมดเลย นี่ ลบไปให้หมดเลยนะคะ เฟิร์นขอข้ามเครื่องมือที่ชื่อว่าทำรอยเปื้อนนะคะ เพราะว่าเฟิร์นไม่เคยใช้เลย มาตรงเครื่องมือเบลอนะคะ นี่คลิกเข้าไป แล้วเราก็อยู่ที่ layer สวัสดีนะคะ แล้วก็ทำการเบลอได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เครื่องมือต่อไปนะคะ เครื่องมือพิเศษตรงนี้เลย อันนี้เฟิร์นก็เพิ่งลองใช้เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณว่า เออ เครื่องมือนี้มันจะทำให้ฟอนต์หรือรูปภาพของเราบิดเบี้ยวนะคะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็อันต่อไป หด อ่า นี่นะคะ หด มันก็จะหดแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปขยาย มันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปทำให้เรียบ เป็นไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองสังเกตเอา อันนี้ก็คือลบเข้าสู่สภาพเดิมนะคะ ประมาณนี้เลยเครื่องมือนี้ มาดูตรงเครื่องมือถังสีกันบ้างนะคะ ทุกคน ตรงนี้เลย เป็นเครื่องมือที่เบสิกมากๆ หลายๆคนก็คงจะใช้เป็นแล้วนะคะ มาเลือกสีกันดีกว่านะคะ เลือกสีตรงนี้ คลิกไปเลย เฟิร์นก็จะเลือกสีเป็นสีน้ำเงินอ่ะ แล้วเราก็จิ้มไปตรงจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ เฟิร์นก็จิ้มไปตรงที่สอเสือรอเรือ อ่ะ ไม่ใช่รอเรือ วอแหวนไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็สอเสือดอเด็ก อ่า แค่นี้นะคะ หรือว่าเราจะจิ้มไปตรงจุดพื้นที่ว่างก็ได้นะ นี่นะคะ มันก็จะลงสีให้เราทั้งหมดเลย ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องมือยางลบตรงนี้ มันจะทำการดูดสีให้เรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นลงอันนี้ก่อน นี่นะคะ ดูดสียังไงมาดูกัน อ่า ดูดประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนแบบมันลบให้เราอะ นี่นะคะ ต่อไปเครื่องมืออักขระนะคะ ทุกคนตรงนี้เลยนะคะ ก็คือการเพิ่มข้อความนั่นเองนะคะ นี่เราสามารถคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเฟิร์นพิมพ์คำว่าสวัสดีอีกแล้วนะคะ อ้าวพิมพ์ผิด นี่นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ แล้วก็แนะนำเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้อักขระรูปตัว เอ ตรงนี้นะคะ ก็มันก็ให้เลือกฟอนต์หรือว่าจัดกึ่งกลางนะคะ จัดกึ่งกลาง จัดซ้าย จัดขวา แล้วก็แนวนอน แนวตั้ง ประมาณนี้เลยนะคะ ฟอนต์เราก็เลือกได้เลยว่าอยากได้ฟอนต์ไหน อันนี้ก็เป็นฟอนต์ที่เฟิร์นโหลดมานะคะ นี่ ฟอนต์ที่เฟิร์นโหลดมาคือเยอะมากๆ อืม แล้วก็ขนาดนะคะ ตรงนี้เราก็ปรับได้เลย เล็กใหญ่กลางได้หมดเลยนะคะ ขนาด แล้วก็ตรงรูปแบบตรงนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มสีได้ด้วยคำว่าอักขระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีส้มอ่ะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน แล้วก็เส้นขอบมันก็จะเป็นเส้นขอบนะคะ นี่เอาขอบสีดำ อ้าวผิด นี่นะคะ ขอบสีดำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนาดของขอบนะคะ เลื่อนได้เลยนี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พื้นหลังตรงนี้ แป๊บนึงนะ อันนี้เฟิร์นไม่เคยใช้ อืม ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ งั้นเฟิร์นขอข้ามเครื่องมือพื้นหลังนะคะทุกคน เพราะว่าเฟิร์นไม่เคยใช้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ คำว่าช่องว่างตรงนี้ก็จะเป็นการปรับนี่ ขยายให้มันชิดนะคะ แล้วก็ ปรับนี่นะคะ บนล่างว่าจะเอาแบบแคบมากแค่ไหน ประมาณนี้เลยนะคะ เครื่องมืออักขระก็จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมประมาณนี้ เครื่องมือต่อไปนะคะ เครื่องมือแบ่งเฟรมตัวนี้เฟิร์นขอข้ามนะคะ เพราะว่าไม่เคยใช้เลย แล้วก็เครื่องมือกระดานภาพวาดก็ขอข้ามนะคะ เครื่องมือสุดท้ายของทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการดูสีนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เราสามารถดูสีได้เลย อ่ะ เฟิร์นเลือกภาพมาแล้ว เป็นภาพโลโก้ ไอบิสเพ้น นะคะ เฟิร์นก็ขอเลือกสีเป็นสี นี้แล้วกันนะคะ นี่มันก็ทำการดูสีให้เราแล้ว เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ เพียงแค่กดตรงนี้ นี่รูปสีนี้นะคะ แล้วก็ นี่มาตรงนี้เลย คลิกค้างนะคะ แล้วก็ลากมันลงมา นี่เลือกพื้นที่ใส่ลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เฟิร์นขอย้อนกลับมาตรงเครื่องมือ layer ตรงนี้สักนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเฟิร์นลืมแนะนำตรงนี้ไปเลย ก็คือมันเป็นพื้นหลังแบบโปร่งใสนั่นเองนะคะ เวลาทำลายน้ำก็ใช้พื้นหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็บันทึกเป็น พี เอ็น จี แบบโปร่งใสเนาะ กลับมาตรงเครื่องมือด้านล่างตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันแรกก็จะเป็นบัตรแล้วก็ยางลบนะคะ นี่มันก็สลับกันนี่ อันนี้ก็เป็นบัตร อันนี้ก็เป็นยางลบนะคะ นี่บัตร แล้วก็เป็นยางลบไปลบนะคะ มันเป็นแบบเครื่องมือลัดนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบัตรนะคะ ให้เราเลือกนี่นะคะ บัตร มันก็คือทางลัดดีๆนี่เอง อันที่สามก็แน่นอนค่ะ มันเป็นสี แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็เป็นที่เก็บเครื่องมือทั้งหมด นี่นะคะ ก็จะเหลือแค่ภาพตรงนี้ พอเรากดขึ้นมา เครื่องมือก็จะขึ้นมาเลยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือย้อนกลับนะคะ อันนี้ก็เครื่องมือย้อนกลับเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น layer ทุกคนก็รู้แล้ว ส่วนตรงนี้นะคะ ลูกศรชี้ไปทางซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นการเซฟนั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ เฟิร์นไม่เคยเข้าตั้งค่าเลยอะ นี่นะคะ เซฟ อันนี้ก็จะเป็น บันทึกแบบ พี เอ็น จี พื้นโปร่งใสนะคะ พื้นหลังโปร่งใสก็แบบเซฟเป็นลายน้ำ ส่วนบันทึกเป็น พี เอ็น จี แบบธรรมดาก็คือเซฟภาพธรรมดาเลยนะคะ ย้อนกลับก็คือมันจะย้อนกลับไปหน้าแรกของเรา ต่อไปเครื่องมือสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยไม้บรรทัดนะคะ เฟิร์นใช้แค่นี้ เครื่องมือข้างบนตรงนี้นะคะ เฟิร์นใช้แค่นี้จริงๆ นี่ คลิกเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้บรรทัดเส้นตรงแบบนี้เลย ทำให้เราตีเส้นตรงนะคะ แล้วก็ที่เป็นรูปวงกลมแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเขียนวงกลมเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไป วงรีนะคะ นี่เลย นี่ปรับได้เลยนะคะ อยากได้วงรีแบบไหนปรับได้หมดเลย แล้วถ้าเราจะเอาวงรีไม้บรรทัดวงกลมออกเนี่ย เราก็แค่คลิกคำว่าลบไม้บรรทัดนะคะ แค่นี้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานในแอป Ibis Paint นะคะ ที่คนที่เพิ่งเริ่มใช้เนี่ยควรจะรู้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ